วันนี้เราจะมาทำมาม่าเกาหลีกัน อย่างนี้เลย อันดับแรกฉีกซองมาม่า อันดับที่สอง ต้มน้ำให้เดือดจัดอย่างนี้เลย แล้วก็ใส่มาม่าลงไป แล้วเราก็ต้องคนมาม่าไปก่อน แล้วเราก็ต้มเสร็จแล้วก็ใส่ซอสลงไปนะ อย่างนี้เลยแล้วก็ค่อยคน เราจะคนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ผงไปก่อน คนให้เข้ากันนะ อย่างนี้เลย ตอนแรกก็จะดูน่ากินน่ากินหน่อยนะ แต่ว่ายังกินไม่ได้เพราะยังไม่ถึงเวลากิน เสร็จแล้วก็จะได้รูปร่างแบบนี้เลย เอากระทะมาใส่น้ำมันแล้วก็ใส่มาม่าลงไปอย่างนี้ ทอดลงไปแล้วก็ใส่ไปให้หมดเลย คนไปด้วยนะ คนไปแต่ระวังร้อนด้วย แล้วก็ปอกไข่ลงไปนี่ แล้วก็คนลงไปเลย คนไปให้เข้ากัน อืม แล้วก็คนเลยนะ เสร็จแล้วก็ใส่ชีสลงไป ตามด้วยไส้กรอก แล้วก็จะผัดอีกรอบหนึ่ง นี่อย่างนี้เลย จะมีความปนไข่มานิดหน่อยนะ นี่อย่างนี้เลย นี่ก็จะรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เลย สวยไหม น่ากินมากเลย ถ้าใครคิดว่าอร่อยก็ไปทำตามกันดูนะ กดไลค์ ซับสไครบ์ ด้วย บ๊ายบาย